สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องของเฮา ทุกทุกท่านเด้อครับเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อเฮงสิพาพี่น้องนะครับ มาทาง วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะครับ มาตามตัวเลขแนวทาง มาตามเอาโชคลาภนะครับ ซึ่งมื้อนี้กับพี่น้องก็สิได้ยินเสียง แปลกๆเสียงผู้คนหลายๆ นะครับ อยู่ทางด้านศาลานะครับ ก็สิมีคน มากมายนะครับมีพี่น้องมากันมากมาย มาทำบุญนะครับมื้อนี้นะครับตามที่พี่น้องได้ ผ่านทางช่องของเราคือการทำบุญนะครับ บริจาคเงินซื้อระฆังนะครับเป็นเจ้าภาพระฆัง ตอนนี้ก็ได้นำระฆังนะครับมาแขวนไว้นะครับ ตาม เจตนารมณ์ตามความตั้งใจของพี่น้องที่อยากจะสร้างบุญ สร้างกุศล ร่วมกับทางวัดนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ นี่ครับก็สิมีสลักชื่อไว้ นะครับ สลักชื่อไว้ผู้ใดเป็นเจ้าภาพนะครับ ด้านนี้นะครับกับพี่น้องก็ มาเตรียมงานกันนะครับ สาธุเด้อ ขอให้ลูกหลานมีโชคลาภเด้อเจ้าภูมิเจ้าที่เด้อ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ งวดนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อนี้เป็นมื้อช่วงปีใหม่ของคนไทย ขอให้ ลูกหลานผู้เข้ามารับชม ทางช่องของเฮาให้โชคดีกันทุกทุกท่านทุกทุกคนเด้อ ขอให้มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลาภ ส่องตัวเลขอ่างน้ำมนต์นะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิพาพี่น้องมาส่อง เอาโชคลาภที่อ่างน้ำมนต์ นะครับพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับเข้ามาเบิ่งนำกันมาวิเคราะห์ มาสันนิษฐานเบิ่งนำกัน ว่าเลขอ่างน้ำมนต์งวดนี้สิมีตัวใด อืม เบิ่งจากข่าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อเฮงก็สิวิจัยคือกันนั่นล่ะ อืมเบิ่งจากลักษณะนี้นะครับ เบิ่งจากลักษณะนี้ พ่อเฮงว่า น่าจะเป็นศูนย์หกหรือศูนย์เก้าก็ได้นะครับ คู่ข้างบนนี่สิเป็น หนึ่งเจ็ด นะครับหรือเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเจ็ดผัดกลับข้างนี้บัดทีนี้ หรือสิเป็นหนึ่งหกบ่ แต่ว่าน่าสิเป็นหนึ่งเจ็ดหลายกว่านะครับเพราะหัวก็เป็นขยักเนาะครับเนาะ ส่วนตัวนี้บ่เป็นหกศูนย์กับเก้าศูนย์นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นหกหลายกว่า จะเป็น หนึ่งศูนย์หกหรือเจ็ดศูนย์หกจั่งซี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าหกกับศูนย์มันติดกันนะครับแสดงว่าเขาเจ้าบ่ให้แยกกัน แสดงว่าเพิ่นบ่ให้แยกกันนะครับ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ เพราะว่าก็อยู่กับความเชื่อของพี่น้องนะครับ อยู่กับความเชื่อของพี่น้องแต่ละท่านแต่ละคน แต่พอเฮงเบิ่งเป็นศูนย์หกนะครับกับ หนึ่งเจ็ดไปแต่ว่าเลขเจ็ดนี่ กลับข้างนะครับ หนึ่งเจ็ดอาจสิออกเจ็ดหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าเลขเจ็ดกลับข้างหรือเป็นเพิ่นบอกให้กลับไปได้โตบ่ นี่ครับ อันนี้มาถือข้างนะครับ มาถือข้าง หนึ่งเจ็ด กับศูนย์หก ถ้าแม่นพอเฮงตีเนาะครับเนาะพี่น้องสิตีเป็นตัวใดก็ อยู่กับพี่น้องนำเด้อนะครับถ้าแต่โชคลาภพระเทีย บุญบ่คือกัน เบิ่งไปนำกันเห็นซ้ำกันอาจสิตีบ่คือกันก็เป็นได้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งไปนำกัน ตัวเลขหน่อยโตแล้วก็ชัดนะครับงวดนี้ชัด มีหนึ่งเจ็ดกับศูนย์หก หรือสิเป็นหกศูนย์ก็ได้นะครับเป็นตัวกลับก็ได้เด้อ เป็นตัวกลับก็ได้ครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เอา เบิ่งไปนำวิเคราะห์ไปพร้อมนะครับหลายงวดแล้วนะครับ ที่เลข ที่เลขอ่างน้ำมนต์นี่ผวนนะครับ เป็นตัวผวนเป็นตัวกลับ แต่ว่างวดนี้พอเฮียงคิดว่าบ่บ่เป็นตัวกลับดอกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะตรงๆโลด เบิ่งตัวทางใต้นำเด้อครับเด้อ หนึ่งเจ็ดกับศูนย์หก จะเป็นหกศูนย์อยู่บ่ โชคลาภเป็นเรื่อง เอ่อ ส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ บางคนมาเบิ่งก็เห็นบ่เป็นคือจั่งพ่อเฮงเห็นก็เป็นได้ อาจสิเป็นตัวใหม่ไปเลยก็เป็นได้ อันนี้เพิ่นว่าบุญนะครับ บุญสร้างบุญทาน หรือสิเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์บ่ <laughs> หนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์หกบ่ คันเบิ่งทางนี้ก็เป็นไปได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เลขสี่ตัวนะครับ เลขสี่ตัว เลขบ่หลายตัว เบิ่งง่ายๆ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วก็ ชม เป็นกำลังใจนะครับ ทางช่อง YouTube ของเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า Channel เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทุกมื้อนี่มีคนแอบอ้างชื่อของเฮงรุ่งเรืองหลายนะครับ แล้วก็บางคนก็เอารูปปู่ใหญ่ของเฮงรุ่งเรืองไปเป็นสติกเกอร์เป็นโลโก้ของช่องเพจ Facebook นะครับ พ่อเฮงก็เลยเที่ยวเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าที่บ่เปลี่ยนก็คือโลโก้แสดงตัวตนเจ้าของนะครับ เป็นโลโก้น้อยๆโอ้ยเลขงามเนาะครับเนาะ เลขงามงาม เอาให้พี่น้องโชคดีเลยครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งเป็นตัวเดียวกับพ่อเฮงก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อเด้อครับ สร้างความมั่นใจ <laughs> เออพ่อเฮงก็มักไปมักเลาะจังซี่ล่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอให้ร่ำรวยกันในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ให้ถือลอตเตอรี่ถือหวยนำกันทุกท่านทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ